น้ำจิ้มผลไม้ใส่ปลาย่างสูตรโบราณอร่อยๆ มีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำน้ำจิ้มผลไม้ด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตำปลาย่างของเราก่อนค่ะตำให้ป่นละเอียดนะคะ หากใครมีเครื่องปั่นสามารถใช้เครื่องปั่นบดละเอียดได้นะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เราจะตำเกลือแล้วก็ปลาย่างให้เข้ากันแล้วก็ป่นดีก่อนค่ะ น้ำจิ้มผลไม้สูตรนี้นะคะ ถ้าเราทำไม่เยอะแล้วก็ทานเพียงมื้อเดียวนะคะ ก็ทำขั้นตอนตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แต่หากจะทำขายหรือว่าทำแล้วเก็บไว้ทานนานๆนะคะ จะต้องเพิ่มขั้นตอนคือการไปเคี่ยวให้สุกก่อนค่ะ แต่สำหรับวันนี้ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าหนึ่งตำเพียงถ้วยเดียวเพื่อสำหรับทานมื้อเดียวค่ะ ตอนนี้ปลาย่างของหนึ่งเริ่มป่นละเอียดแล้วนะคะ ใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมลงไปนะคะ จากนั้นก็ตำให้เข้ากัน ตำให้แหลกละเอียดเลยค่ะ พริกเขาเพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อนนะคะ ปริมาณที่ใส่ลงไปตามความเหมาะสมนะคะ ถ้ามีเด็กๆทานด้วยก็ไม่ใส่เลยหรือจะลดปริมาณลงก็ได้ค่ะ ส่วนกระเทียมนะคะ เขาจะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับน้ำจิ้มของเราค่ะท่านผู้ชม เมื่อตำเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือเป็นน้ำตาลปี๊บทั่วไปก็ได้นะคะท่านผู้ชม นำมาใส่เลยค่ะ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากัน หนึ่งจะเติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ค่อยคนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะ ก็จะเริ่มละลายเหนียว ชิมรสชาติดูค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม รสชาติกำลังดี จากนั้นเราก็ทำการตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมก็ทำแล้วทานเลยก็อร่อยมากๆค่ะ ทานกับผลไม้ชนิดไหนก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้หนึ่งทานกับฝรั่งค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆและผู้ใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำจิ้มผลไม้ของเรานะคะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ